มันมีคำถามเขามาถามอาตมาการที่เฮ็ดบาปนี่แล้วตกนรกนี่มันสามารถตกได้แค่มนุษย์แม่นบ่ ความเป็นจริงเนี่ยบ่แม่น อินพรหมยมยักษ์ตกได้เบิดแม้แต่เฮ็ดกรรมหนักๆแค่ข้อเดียวสามารถตกวิมานได้ อาตมาจะยกตัวอย่างนันทยักษ์ นันทยักษ์นี่ได้กระบองมาใหม่สิร่องกระบองเสร็จแล้วเออก็เลยเอากระบองตีภูเขาสูงหนึ่งโยชน์ภูเขาลูกนั้นน่ะเตียนลาพนาศูนย์ กันด้วยความกระยิ่งใจแหละนันทยักษ์บัดที่นี่ ก็ไปเห็นพระองค์หนึ่งกำลังนั่งเขาชั้นสมาบัติอยู่หัวเหลี่ยมมาบมาบอยู่ปนาวา ก็เลยเจียวกระบองนี่ ไปตีหัวพระองค์นั้น ก็เลยหวดกระบองที่หัวพระองค์นั้นน่ะ เปี้ยงปานฟ้าผ่า เสียงสนั่นหวั่นไหวแผ่นดินแยก แผ่นดินนั้นได้สูบนันทยักษ์ลงอเวจีไป เป็นรับโทษในนรกอเวจี ขันเฮาทำลายผู้ที่มีศีลเออเฮากะจิกรรมหนัก พระที่นันทยักษ์เนี่ยไปตีหัวกับบ่แม่นผู้ใดได้บัดที่นี่พระสารีบุตร